ชาโป๊กมาติดเครื่องสูบน้ำตอนประมาณใกล้จะเที่ยงนะครับ เพราะว่าอากาศไม่มีนะครับ พออากาศไม่มีต้องมาติดเครื่องนะครับ ดู เครื่องโบราณ ของชะโป๊กนะครับ นี่ทำทุกอย่างนะครับชับโป๊กนะครับ ชับโป๊ก Channel นะครับ เขาทำช่องของเขาอยู่ชับโป๊ก Channel เครื่องนี้เป็นเครื่องโบราณนะครับ
เอาน้ำมันมาเติมด้วย
ทำไมต้องติดตอนวันด้วยชับโป๊ก
ร้อน
อะน้ำให้น้ำเย็นมันขึ้นมา
น้ำมันน้ำมันร้อน
น้ำข้างบนมันร้อนเมื่อเช้านี่ดักกุ้งได้เยอะมากนะครับ ขนไปแทบหมดแรงนะครับ
เราต้องก่อนติดต้องสำรวจน้ำมันเครื่องก่อน
สำรวจเดี๋ยวน้ำมันเครื่องกระเด็นในต้นมะละกอ นี่ครับชับโป๊ก ชับชับโป๊ก Channel นะครับ เขามีช่องของเขาชับโป๊ก Channel นะครับเข้าไปหาดูได้ครับยังไม่เจอนะครับตอนนี้ ชับโป๊ก <laughs> ฉายาดังแน่
มาดู มาดูสายพาน
อืม นี่เลี้ยงกุ้ง มีตังฝากหลายร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ฝากไว้ตรงที่ร้านหน้าโรงเรียนหนึ่งร้าน ร้านที่สองร้านยพร ร้านที่สามอยู่ตรงหัวเนินนะครับ ร้านที่สี่อยู่แถวตลาดนัดนะครับ ชับโป๊กฝากตังไว้เยอะแยะนะครับ นี่ทำเองทุกอย่างนะครับ ชักโปก Channel